เช้ากินไข่โปรตอนเย็นเล่นน้ำทะเลแต่เธอเดินทางไกลไปไล่เท นี่คือเรือรันเตไล่เทสบายใจ สองมือชูขึ้น เจ้าดอก เสียงหายเสียงหาย เจ้าดอกตา สรง leader ทำต่ออีกรอบนะขอเชิญห้องที่สองออกมาแสดงหน่อยเออบายบายช้างน้ำบายบายฮิปโปตอนเช้ากินไข่โปรตอนเย็นเล่นน้ำทะเลแต่เธอเดินทางไกลไปไล่เท นี่คือเรือรันเตไล่เทสบายจ้าบายบายช้างน้ำบายบายฮิปโป ตอนเช้ากินไข่โปรตอนเย็นเล่นน้ำทะเลแต่เธอเดินทางไกลไปไล่เท นี่คือเรือรันเตไล่เทสบายใจ สองมือชูขึ้นมาลุ้น leader กันเลยว่ารอบนี้ใครจะได้สามสี่เอ้าทำทะละลำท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 ำ leader รอบนี้ได้แก่ห้องหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกครับ โอ้เสียงเบาเสียงเบาไม่ให้แล้วสามสิบคะแนนไม่ให้แล้ว อ่า เวลาให้คะแนนต้องเสียงดังหน่อยอ่ะห้องที่สองห้องที่สองแสดงห้องที่สองยืนขึ้นครับ ยืนหมดเลยลูกยืนหมดทุกคนเลยครับใครที่ไม่ได้แสดงต้องยืนด้วยอ่า ขวามือสุดเป็นคนสั่งลูก ห้องสองตรง ปึ๊บก้าวหน้ามาหนึ่งก้าวทำมารยาทให้ท่านประธาน ครับผมห้องสองจะมาแสดงในท้องเรื่อง คุณช้างขุนแผนตอนขุนแผนฟันมัน มีให้เป็นเธอมีมีเพียงเรามีและไม่มีมากมายรังใครเขามีมีให้เป็นเงินได้มีให้เป็นเงินเลยไม่มีเงินตราและเป็นชราไม่มีละพลอยไม่มีรถเก๋งแอร์เย็นใครเขามีไม่เปียกพ่อดังและพันเก่ามีไว้หน้าตาในสังคมไฮโซและจะเจอพีดาและจะโมไฮโล อ่ามาทางนี้ พร้อมแล้ว เริ่มได้เลยลูก
ครับวันนี้เราจะเสนอละครพื้นบ้านให้ท่านได้ชมกันครับในท้องเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนแผนฝันม่านเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ไปบอกเขาเร่งเสียงขึ้นหน่อย
ครั้งแรกขอท่านมาพบกับพระนางคุณ ซึ่งมารอคอยคนรักคือขุนแผนไปรบ ขุนแผนก็ไม่กลับสักทีครับได้แต่รอแล้วรอเมื่อใดนะขุนแผนจะเดินทางกลับมา เป็นอะไรกันเนี่ย
เป็นหวัดจ้ะ
ไม่ใช่หมายถึงแสดงเป็นตัวอะไร
อ๋อเป็นแม่พิมพ์
อ๋อมานั่งทำอะไรอ่ะ
นั่งรอพอแผนที่ไปทำบอกว่าจะกลับมาไว้ไวนางวันทองของโสภานึกถึงผัวขึ้นมาร้องไห้ ไม่เคยจากกันมาก่อนจะหลับจะนอนพ่อก็เอาใจ ต้องอยู่คนเดียวในแสนกลัวนางคิดถึงผัวร้องไห้ ตอนอยู่ด้วยกันเคยเล่นซ่อนแอบเคยเล่นวัดแอปแล้วก็ส่งไลน์ต้องอยู่คนเดียวในแสนกลัว
นานๆคิดถึงผัวร้องไห้เอ้ย แม่พิมพ์จะร้องไห้อะไรหนักหนาเนี่ยเจรจาได้แล้วจ้า
ก็ฉันคิดถึงพี่แผนนี่นาดูสิไปรบทัพจับศึกตั้งนานป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยอ่ะ
ในเวลาเดียวกันนั่นเองขุนช้างก็เดินทางมาหาแม่พิมพ์
คุณช้างจะคุณช้าง ช้างช้างช้าง
น้ำจ้า
ขอบใจ
กระโถนจ้า
เราเนี้ยเป็นคนรวยที่สุดในสุพรรณแล้วเรียกง่ายๆว่ารวยเว้ย
น้ำจ้า กระโถนจ้า
อะไรมากันเยอะเลยนะ
กระโถนจ้า น้ำจ้า
ฟังยังไม่ตามมาไปเลย เข้าไปเลย เอ๊ะวันนี้เราจะมาหาแม่พิมพ์ จะมาออกอุบายจะบอกว่าขุนแผนตายแม้แต่คุณพิมพ์ก็ไม่เคยรับสักดอกวันนี้ต้องรับรองได้ไม่รู้อยู่หรือเปล่า โอ้ย
จ้า
อ๋อ
ขอบใจ
สวัสดี
โอ้ย แล้วนี่นี่คุยกันรู้เรื่องเหรอเนี่ยมาคุยกันก่อน
ยังไม่ได้คุย
เออ
ไอ้ที่อยู่ในคนน่ะมีบ้านไหม
ในบ้านมีคนอยู่ไหม
เออแล้วที่ฉันมาน่ะมีธุระอะไรเหรอ
จะไปรู้เหรอ
ถ้าไม่มีธุระอะไรก็กลับไปเถอะ
เชิญเลย
ขอบใจจ้า
โอ้ย นี่จะได้คุยกันไหมเนี่ยไปไปลุกไปเปิดประตูให้เขาเลยไปไปเลย
ไม่เห็นมีใครเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาบานปะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาพี่ช้างเหรอเข้ามาสิ
วันนี้แหละ เจ็บคอ วันนี้เลยแหละเราหลอกว่าคุณแผนตายจะได้เป็นเมียเรา
พี่แผนทำไม พี่แผนทำไม
คุณแผนล่ะ คุณแผนตายแล้ว
นี่แกกล้าหลอกฉันเหรอ
ฉันไม่ได้หลอกไม่พิมพ์นะจ๊ะ
ฉันไม่เชื่อหรอก
จริงๆนะ ช้างมีหลักฐานนะ
หลักฐานอะไร
นี่ไงกระดูกคุณแผน
ไหนอะ
ตั้งใจดู
โอ้พี่แผน นางเห็นกระดูกไหลน่ากลัว
นางคิดถึงผัวร้องไห้โอ้ย ไม่ต้องร้องแล้วเจรจาเลย
เอากระดูกไปเก็บก่อนเดี๋ยวหมดขึ้น
แผน
เชื่อช้างหรือยังนะจ๊ะ นี่ ช้างพูดจริงนะแต่งงานกับช้างนะ
จะบ้าเหรอพี่ช้างผัวฉันเพิ่งตายจะให้แต่งงานใหม่ได้ไง
แต่งเถอะนะ แต่งกับช้าง
เหตุใดจักไม่ยอมแต่ง แม่นายรักคุณพี่ออกปานชนี้
ออกคุณท่านกับแม่นายรักกันปานจะเกินกินเจ้าคะ
รักกันแต่ไม่ยอมตกแต่งกัน เป็นไฉนหรือเจ้าคะ
นี่รู้เรื่องกันหมดเลยเหรอเนี่ย
เจ้าค่ะ
จะมีเรือนอีกไม่นาน เหตุใดจึงหัวเราะหัวใคร่เสียงดังไปถึงคุ้งน้ำข้างนู้นกระมัง
จริงเหรอคะคุณป้า พี่ผินพี่แย้มนี่ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าหัวเราะเสียงดังไม่งามเลยนะ
ดูทีหรือซัดทอดนางเบาสองคน มันรือจะกล้า ถ้านายไม่นำก่อน
เออเอาไอ้หมูมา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 เออมามาไหนไหนไอ้แผนมันก็ตายไปแล้วไอ้ช้างมันก็เลยไอ้เด็กๆกันมาเลยกันมาสร้างเรือนหอแต่งแต่งกันเลยแม่ของแม่ครัวมาช่วยกันแล้วนะเพื่อทำกับข้าวเออเอาละเอาละ อันนี้เข้าหอเลยเข้าหอเลยเข้าหอเลย แต่งงานกันเลยเข้าหอกันเลยโอ้ย
แม่พิมจ๋า พี่ช้างทำอะไรเองไปอยากรู้แล้ว โอ้ย โอ้ยช้างเจ็บโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยตีดินทำไมอ่ะ
พี่เหยียบตัวเอง
ต้องกระโดดจ้า
โอ้ยโอ้ยช้างไม่ไหวแล้วโอ้ย
ในเวลาที่ขุนช้างและนางพิมพ์เป็นสุขอยู่นั้นขุนแผนก็เดินทางมาถึง
ไม่พิมพ์ ไม่พิมพ์อยู่หรือเปล่า
แต่สุดก็ได้เดินทางมา
แม่พิมพ์จ๋า ไม่พิมพ์
ไอ้เดี๋ยวหยุด นี่เป็นใครเนี่ย
ขุนแผน
คุณแผนจริงหรือเปล่าเนี่ย
อ่าใช่เลย
ถ้าเป็นคุณแผนจริงๆต้องเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อได้ทำได้ไหม
ไม่ใช่ปัญหา
โชว์มา
โอ้ จะเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อ
ไหนตัวต่อ
รออีกสิบปี
เอ้าทำไมเราต้องสิบปีอะ
ไม่เคยได้ยินหรือไงล่ะสิบปีต่อมา
อ๋อ ไม่ใช่เดี๋ยว
อะไรแล้วจะเข้าบ้าน
จะรีบไปไหนแล้ว
ก็จะเข้าบ้านนะ
ใจเย็นๆจะเข้ามาได้ไงโอ๊ยนี่ดาบฟ้าฟื้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ดาบฟ้าฟื้นไหนลองชักโชว์สิ
ชักโค
อ่ะ นี่มันลมบ้าหมูเข้ามาถึงชักดาบเออ
โอ้ไม่เอาแล้วจะเข้าบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
จะเข้าไปได้ยังไงเล่า
ทำไมเล่า
เข้าไปไม่ได้
ทำไม
ตอนนี้ขุนช้างกับนางพิมพ์ได้เสียกันอยู่ข้างใน
ฮะ ไอ้ช้างกับไอ้พิมพ์ได้กันอยู่ข้างใน โมโหหุ่นฉุนเฉียวโมโหจนเยี่ยวแตกตา
โอ้ย พ่อแผนไม่ต้องโมโหขนาดนั้นเลอะหมดแล้วนะเลอะหมดแล้ว
โอ้ขอโทษ ไอ้ช้างไอ้พวกทรยศอี เออเออ คราทีนั้น
พ่อแผน พ่อแผนเป็นอะไร
เหยียบเยี่ยวยื่น
เหยียบเยี่ยวลูกโอ้ระวังหน่อยสิเดี๋ยวไม่มาระวังหน่อย
คราทีนั้นคุณแผนแสน ยืนถือดาบฟ้าปืนบนเรือนใหญ่ ไม้จะฆ่าไอ้ขุนช้างที่ข้างในเหอ เมื่อดาบไว้ คิดได้เลยไม่ฟัน ให้ยิ่งคิดยิ่งแค้นยิ่งเจ็บจิต หมายจะบั่นชีวิตทั้งสองนั้นแล้วจับดาบฟ้าฝืนขึ้นยืนยัน คิดได้ไม่ฟัน มันต้องการใครมาฟันให้มันตาย โอ้ไปพิมพ์ ตรงนั้นที่พี่เคยหอม ตรงนั้นเป็นดอกลูกไหล ตรงนั้นที่ทำให้หวั่นไหว เนื้อดาบไว้แต่ไม่ฟัน
โอ้ย ไม่ฟันก็เลิกไปจะฟันไม่ฟัน
ต้องฟันนี่ไอ้ช้างทำอย่างนี้ได้ไงเลยตัดสินใจฟันมันด้วยทันที
นั่นไง ป๊อกเก้าสองเด้ง
ได้ตลอดอะแก
แม่พิมพ์
จ้า
อ้าวพี่แผนมาพอดีขากำลังขาดเลยอะ
หัวไอ้ช้างเป็นอะไรเนี่ย ยังไงยังไงมาทำอะไร
มาชวนน้ำไปเรียนไป
เล่นไพ่เล่นไพ่แน่นะ แม่พิมพ์เลยคิดว่าต้องตกต้องเป็นของไอ้ช้างไปแล้วแค่เล่นไพ่นะ และอะไรเนี่ย
นี่คุณ โทษนะ
อะไรเนี่ย
รู้จักบ้านพี่แผนปะ
แล้วคุณเป็นใครเนี่ย
อ้าวไม่รู้จัก ลาวทองไงลาวทองเมียพี่แผน
อ๋อหาบ้านพี่แผน
เออ
ที่เหยียบอยู่ในกระไดบ้านพี่แผนจ้ะ
แล้วก็ไม่บอก อุ้ย หล่อจ้ะ รู้ป่าวว่าคุณ คุณกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก ขอเบอร์ได้ปะ
เอาไปไหนจ๊ะ
เอาไปให้ยาย
เราจะตบคว่ำเลยไปนี่เลย
ตัวตัวอะไรอ่ะ ช้าง ช้าง ถ้ามองยังไงก็เหมือนควาย ไก่เดี๋ยวตบ หมดไง พี่แผน
โอ้ย
ไม่เจอพี่แผนนาน อีหลังที่ใคร
หยุดกล่าววาจาน่าเกลียดน่าชัง
น่าเกลียดน่าชังตรงไหนคะข้าพูดความจริง
ข้าบอกให้หยุด เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะวาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความจิตใจอยากกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวารไม่เอาการเอางานขี้คร้านตัวเป็นขนดีแต่แต่งตัวนั่งสมอยชายตาหน้าขาวหน้ารำคาญ การะเกดแก้ว
อ่า เดี๋ยวยืนก่อนนะลูกอย่าเพิ่งนั่งนะครับยืนก่อน